เว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ โดยภาณุ อุทัยรัตน์อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัด ชายแดนภาคใต้มีข่าวมาบอก ดำเนินการโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
พี่น้องครับเมื่อวานผมได้มีโอกาสไปร่วมงานสมโภชเจ้าเองสือและองค์พระพี่น้องร้อยแปดเจ้าแม่ทับทิมของปัตตานีนะครับซึ่งการจัดงานโดยท่านนายกกว้างนายกสุบินนะครับนายกสมาคมไหหนำจังหวัดปัตตานีซึ่งก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของงานตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบสี่ครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลุยน้ำลุยไฟนะครับซึ่งสิ่งที่เห็นแล้วก็ประทับใจอย่างมากก็คือการจัดงานเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจัดงานติดต่อกันมา หลายปีแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสได้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวออกงานปีนี้นะครับแล้วก็เป็นเป็นที่ประทับใจหลายต่อหลายคนก็ชื่นชม การทำงานของท่านนายกกัวอางนะครับนายกสุบินเป็นอย่างมากนะครับแล้วในครั้งนี้ในงานลุยไฟคราวนี้นะครับก็มี ที่ของทางไหหนำเนี่ยนะครับก็อนุญาตให้สุภาพสตรีได้ลุยไฟด้วยนะครับซึ่งเราก็เห็นได้ยากนะครับวันในครั้งนี้ก็มีตัวของกรรมการของสมาคมไหหนำแห่งประเทศไทยนะครับมา ร่วมงานด้วยนะครับก็คือคุณวัชรวิทย์แสงพงษ์ชวางนะครับท่านก็มาแล้วก็นำเอา องค์ พระพี่น้องร้อยแปดนะครับ นำเข้ากองไฟด้วยนะครับลุยไฟด้วยแล้วก็หามพระลุยไฟด้วยนะครับก็ดูแล้วท่านก็ประทับใจเช่นกันนะครับคราวนี้ในบทส่วนที่ผมได้เห็น ว่าในปัตตานีเราเนี่ยนะครับเรามีการจัดงาน แห่พระหามพระลุยไฟนี่นะครับถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นงานเจ้าแม่นะครับหลังวันมาฆบูชาหนึ่งวันก็เดือนสามนะครับแล้วก็เดือนพฤษภาเดือนเดือนห้าเดือนหกนะครับก็เป็นงานของตงเต็กเสียงจึงครับท่านนายกสุธรรมนะครับอันนั้นก็หามพระลุยไฟเหมือนกันนะครับแล้วก็มางานนี้ในช่วงที่เมื่อวานนี้นะครับเป็นของเจ้าเอ็งสือไหหนำนะครับแล้วก็มาต่อต่อท้ายสิ้นปีนะครับก่อนสิ้นปีก็ประมาณกันยาตุลานะครับก็เป็นของ เตกานะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีการนำผ้าลุยไฟเหมือนกันซึ่งถ้าเราคิดในแง่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับของเรามีความเข้มขลังอย่างมากทีเดียวนะครับอย่างที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยนะครับไม่นับทางเจ้าแม่ที่เราก็เป็นงานท่องเที่ยวเทศกาลของจังหวัดอยู่แล้วถ้าเราได้บรรจุเอางานเทศกาลเหล่านี้ มาอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพิ่มสีสันการท่องเที่ยวของปัตตานีไปอย่างมากทีเดียวนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นข้อเสนอสำหรับจังหวัดได้มาพิจารณาในการที่จะดำเนินการต่อไปครับ พี่น้องครับเรื่องของ บัญจศีรัตน์นะครับกีฬาของเรานักกีฬาของเรานำชัยสู่ประเทศไทยของเรานะครับวันนี้เป็นรายของนายนักกีฬาทีมชาติโลซามันกาเจนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นบุตรของนายอับดุลอาซีซกับนางแม่เนาะกาเจนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะนะครับสังกัดอยู่ในสโมสรของกีฬาแป๊บบุญนะครับกีฬาสโมสร บัญจศีรัตน์ของบาเจาะนะครับซึ่งมีชื่อเสียงอยู่มีสมาชิกอย่างมากมายนะครับตัวของทางโลสมังกาเจเนี่ยก็อยู่ในประเภทของการต่อสู้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จในการได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาภายในประเทศนะครับกีฬามหาลัยกีฬาแห่งชาตินะครับรวมและไต่เต้ามาตั้งแต่เยาวชนแห่งชาติด้วยกันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งระดับนานาชาติที่เกาหลีใต้นะครับเมื่อหลายปีแล้วนะครับนาคราวนี้เองด้วยความตั้งใจในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็บอกมั่นใจนะครับว่าตัวเองก็คงจะ ได้มีโอกาสในการที่จะคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับเพื่อจะให้โอกาสกับคุณแม่แม่เนาะนี่นะครับได้ไปเมกะกันนะครับอันนี้ก็ดูว่าเป็นความตั้งใจแล้วก็มีฝีไม้ลายมือก็ผมได้เห็นหลายครั้งทีเดียวนะครับแล้วก็มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า บรรดา นักกีฬาของเราวันนี้เนี่ยนะครับเรารับรู้ว่าคู่แข่งขันของเราเนี่ยนะครับคู่แข่งที่จะลงชิงกันในซีเกมเป็นใครก็พยายามที่จะดูภาพยนตร์นะครับคลิปวิดีโอที่คนเหล่านี้เนี่ยแข่งในงานต่างๆมาแล้วเอามาแกะแล้วก็โค้ชเองก็สอนวิธีวิธีการแก้ลูกต่างๆนะครับรวมตลอดจนถึงมีไม้ตายของเราเสริมเข้าไปด้วยนะครับทำให้นักกีฬาชุดนี้ผมมั่นใจนะครับ